สวัสดีครับ มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ 5 เมษายน 2567 ซึ่งตรงกับวันแรม 12 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะนะครับ วันนี้อากาศจะร้อนมากๆเลยเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 10 นะครับเดือนเมษาเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นดูแลร่างกายกันด้วยทานน้ำเยอะๆ ติดน้ำติดตัวไปนะครับนะแล้วก็พยายามที่จะคลายความร้อนให้กับตัวเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์นะครับ คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กด save กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทาน คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และครูบาอาจารย์ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้ คอมเมนต์ว่า น้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผม สีมงคลนะครับ ดึงดูดโชคลาภและความโชคดีในวันนี้จะเป็นสีชมพู สีที่เสริมดวงในวันนี้นะครับ จะเป็นสี เหลืองอ่อน สีครีมนะครับ และสีส้ม สีที่ห้ามใช้ในวันนี้เลยก็คือสีดำครับผม เลขมงคลนะครับ ดึงดูดโชคลาภวันนี้ได้แก่เลข 3 เลข 2 เลข 6 เลข 5 เลข 1 และเลข 9 นะครับผม ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตานะครับ ถามอย่างละเอียดในทุกๆเรื่องราวนะครับ เป็นส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ 599 บาทนะครับ ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย แต่ถ้ากดแล้วไม่ไปติดตามโปรไฟล์ก่อนนะครับ แล้วทักมาทางข้อความส่วนตัว inbox นะครับใน TikTok ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับผมพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ มาดูกัน วันนี้อาจารย์ยังอยู่กับไพ่มอร์แกนเกรย์นะครับ เป็นไพ่ ที่ศักดิ์สิทธิ์อีกสำรับหนึ่งของอาจารย์ ใครที่ชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จ ใครที่ เพิ่งชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมมาเลยครับ เริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ได้ไพ่5ไม้เท้า วันนี้นะครับโดยภาพรวมค่อนข้างจะยุ่งเหยิงวุ่นวายสักหน่อยนะครับ ต้องเรียบเรียงต้องตั้งสติแล้วนะครับ วางแผนในการทำงานซะก่อนนะครับนะงานถึงจะสำเร็จนะครับ และเคลียร์โต๊ะทำงานให้ดีนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้นะพยายามเคลียร์กระเป๋าเงิน พยายามเคลียร์ในเรื่องค่าใช้จ่ายดีๆนะครับเพราะไม่งั้นมันจะแบบเสียเงินเสียทองนะครับ งานทั้งเงินก็จะยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับ สุขภาพระวังเรื่องของโรคกระเพาะอาหารลำไส้นะครับนะวันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เนาะ ความรักคนโสดนะครับ วันนี้ให้ระวังนะครับ คนที่แบบว่าจีบใครไว้หลายคนหรือว่าคบไว้หลายคนเนี่ยนะก็บอกว่ารถไฟจะชนกันนะฮะรถไฟชนกันไม่เท่าไหร่กลัวรถไฟรู้จักกันนะสิเรื่องของเรื่องนะฮะ อ่ะนะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากตัวคุณเองนั้นแบ่งเวลาไม่ค่อยถูกในเรื่องของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับผมวันนี้ต้องค่อยๆเรียงลำดับความสำคัญสักหน่อยเนาะนะครับรักษาสมดุลดีๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือหลวงพ่อโตหลวงพ่อโสธรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการเสริมโชคเสริมลาภได้เป็นอย่างดีนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ อาจารย์จะพยายามที่จะไม่ตัดมันเลยนะครับอ่ะ ได้ไพ่นะครับโอ้เดี๋ยวนะ Age of ครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะเริ่มปรับตัวในทางที่ดีขึ้นแล้วนะครับ โอ้วันนี้นะครับโดยภาพรวมจะมีคนมานำเสนองานนะครับแล้วก็นะมาช่วยเหลือในงานของคุณให้โตขึ้นโตขึ้นนะครับผม การเงินก็เช่นกันวันนี้จะได้โชคลาภนะครับจากเพศตรงข้ามหรือ การค้าของคุณนั้นถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าคุณทำงานเยอะนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็อาการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับผม คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณนะจะได้พบกับคนที่รักจริงนะครับนะแล้วก็ มาช่วยกันนะในเรื่องของการเติมเต็มในชีวิตความรักนะครับคนโสดเนาะคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักนะครับมักจะได้รับการคลี่คลายและครอบครัวแฮปปี้มีความสุขครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีนะครับจะได้ผ่านอุปสรรคแล้วก็มีโชคลาภมากๆด้วยนะครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่7เหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นค่อนข้างจะต้อง อดทนต้องสู้ต้องค่อยๆปรับตัวนะครับงานนั้นหนักและเหนื่อยหน่อยนะครับนะวันนี้เจอกับปัญหาการงานที่ค่อนข้างจะต้องแก้ไขเยอะนิดนึงนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ต้องเรียงลำดับหน่อยนะครับในเรื่องของจะใช้จะจ่ายอะไรเพราะเงินนั้นหายากหน่อยวันนี้การลงทุนไม่ค่อยดีนะครับ สุขภาพนะเกิดจากความเครียดความคิดเยอะของคุณเองนะครับ ความรักคนโสดวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าความรักนั้นไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้นะฮะปัญหาครอบครัวมักจะต้องค่อยๆแก้ไขค่อยๆคลี่คลายไปทุกอย่างนั้นนะครับดีขึ้นแต่คุณต้องอย่าใช้อารมณ์นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ทำความสะอาดหิ้งพระนะครับปัดกวาดเช็ดถูนะครับนะ หิ้งพระจะได้สะอาดและคุณจะได้มีโชคลาภมากยิ่งขึ้นครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่ The Death นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้น ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับวันนี้เนาะต้องระงับเรื่องของอารมณ์นะครับความหงุดหงิดความเครียดนะครับวันนี้เนาะเพราะฉะนั้น ให้ใส่บาตรนะทำบุญตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับนะก็จะดีนะครับร้ายจะได้กลายเป็นดีและหลีกเลี่ยงการปะทะจะดีที่สุดนะครับวันนี้นิ่งไว้อย่างเดียวเลยนะการเงินนะครับวันนี้ อย่าเพิ่งไปคาดหวังเรื่องเงินเงินทองทองเพราะว่ามันจะผิดหวังนะครับ สุขภาพนะครับ วันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าอาจจะมีการเจ็บป่วยในโรคเก่าๆที่เข้ามานะครับผม ความรักคนโสดวันนี้ยังไม่ค่อยสมหวังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้ เงียบปากเงียบคำนะครับ ถ้าเกิดทะเลาะกันไปก็อาจจะแบบว่า แยกทางหรือไม่สมหวังได้นะครับ คนที่มีคู่ครับ วันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากความหงุดหงิดความฉุนเฉียวของตัวคุณเองนะ อากาศร้อนด้วยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องนิ่งๆไว้ก่อนนะครับ หลีกเลี่ยงการปะทะเป็นดีที่สุด วันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันนะครับ ให้ไปทำบุญลงศพนะครับ ไปถวายสังฆทานกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้เสียชีวิต และไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปาง อุ้มบาทพุธกลางคืนก็เช่นกันนะ แต่เป็นปางป่าเรไรนะครับ จะได้เสริมดวงเสริมชะตาได้นะครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้ไพ่ว้าว Emperor นะครับ วันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือทำให้งานของคุณนั้น เจริญเติบโตและไปต่อได้นะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับ ในวันนี้นะฮะ โชคลาภนะครับ มักจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะสุขภาพครับวันนี้แข็งแรงนะครับ คนที่กำลังเจ็บป่วยก็ถือว่าดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับไม่น่าเป็นห่วงนะครับผม ความรักคนโสดครับ วันนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นพ่อสื่อแม่ชักอาจจะแนะนำคนดีๆมาให้คุณนะครับ คนที่มีคู่ครับในช่วงนี้นะฮะปัญหาความรักนะครับนะมักจะคลี่คลายคุณต้อง เข้าใจกันและพูดคุยกันนะครับนะความรักนั้นจะดีขึ้น วันนี้ขอพรขอโชคลาภต้องสวดมนต์ไหว้พระนะครับ โดยเฉพาะนะฮะนั่งสมาธิบ้างแล้วก็สวดบทหลวงพ่อโตนะครับ หรือหลวงปู่ทวดก็ได้จะได้ทำให้ ดวงชะตานั้น ปรับตัวดีขึ้นครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ โอ้โห ได้ไพ่นะครับ The Justice นะครับ เป็นไพ่แห่งการตัดสินวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่ามีปัญหานะครับนะให้ระวังการมีปากเสียงการเซ็นนะครับ สัญญาเอกสารต่างๆ นั้นต้องระมัดระวังนะครับ จะมีคดีความได้ การเงินนะครับ วันนี้นะฮะให้ดูนะฮะอย่าไปค้ำประกันไปเซ็นอะไรต่างๆนะครับ อาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นต้อง วันนี้จะเซ็นอะไรต้องดูดีๆก่อนนะครับ สุขภาพให้ระวังอาการเจ็บป่วยในช่องปากช่องคอนะครับผมนะครับ ความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งในปัญหาของความรักที่คุณมีอยู่นะครับผม คนที่มีคู่ครับช่วงนี้นะครับ ให้ระวังความขัดแย้งหรือว่าการมีปากเสียงซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภ อย่าลืมเอานมไปถวายพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ บูชาพระแม่ปารวตีนะครับ พระแม่อุมานั่นแหละนะครับ เพื่อที่จะเสริมดวงเสริมโชคลาภร้ายกลายเป็นดีครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่10ถ้วยนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้น happy นะครับงานต่างๆเริ่มมีการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของงานที่คุณกำลังทำอยู่การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้นะครับได้เงินมาก็นะครับมีการจับจ่ายใช้สอยนะฮะแต่ว่าเงินไม่ขาดมือ สุขภาพครับวันนี้นะ happy มีความสุขนะครับผม ความรักคนโสดวันนี้คนที่คุยอยู่นะครับมีโอกาสเลื่อนสถานะและความรักเริ่มดีขึ้นคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะครับความรักอาจจะได้ของขวัญของรางวัลนะครับหรือความสมบูรณ์ในชีวิตครอบครัวนะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับปางประทานพรและอย่าลืมไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับสังฆทานยาโรงพยาบาลสงฆ์นะดวงของคุณจะได้ดีขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับชอบก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจพูดคุยกับอาจารย์ด้วยนะครับนะวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ